สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะ วันนี้โค้ชอยากพูดถึงความลับของความสำเร็จที่สำคัญข้อหนึ่งให้ฟัง รู้อะไรไหมคะ หลายๆคนเนี่ยนะคะ เก่งในการทำงาน แต่ทำไมถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขายังไม่เก่งคนค่ะ โค้ชเจอคนเยอะมากๆเลย ที่ทำงานเก่งแต่ว่าเวลาจะต้องสนทนาทำงานร่วมกับใคร กลับกลายเป็นพูดไม่เป็น หรือไม่รู้วิธีการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจ มีหลายๆคนเนี่ยนะคะ ที่ทำธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจประกันชีวิตหรืองานด้านการขาย บางทีเขาก็มีไฟเนาะ มีพลังในการที่อยากจะทำงาน แต่พอลงภาคสนาม ต้องไปเจอกับลูกค้า ต้องไปเปิดตลาดใหม่ๆ ไม่รู้จะเอ่ยปากพูดแนะนำสินค้าตัวเองยังไง ตกม้าตายซะแล้ว หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยนะคะ วางแผนการทำงานเก่งมาก บริหารงานเก่งมาก แต่ไม่รู้จิตวิทยาในการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจคนอื่น ฟังดีๆนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จ มาจากทักษะการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจที่ดี ถ้าเรารู้จิตวิทยาในการพูดในการโน้มน้าวจูงใจคนอื่น เราสามารถได้รับความรัก ได้รับความร่วมมือ ได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่นอย่างง่ายดายเลย นี่รู้อะไรไหมคะ มีคนที่เขามาเรียนหลักสูตรเจ้าแห่งการสื่อสารของโค้ชนะคะ เราก็เอาจิตวิทยาในการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจไปใช้ ในการทำธุรกิจค้าขายของเขา โอ้โห ผลงานถล่มทลายแบบมหัศจรรย์จริงๆยกตัวอย่างให้ฟังชื่อคุณแพรว คุณแพรวเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจขายโทรศัพท์มือถือ เขาบอกว่าหลังจากที่เขาเข้าคอร์สเจ้าแห่งการสื่อสารแล้วเนี่ยนะคะ เขาใช้เทคนิคต่างๆที่โค้ชสอนขายดีเกินคาดจริงๆ ทำให้กำไรของคุณแพรวเนี่ยสูงขึ้นจาก สามแสน บาทเป็น หกแสน บาท ว้าว สุดยอดไหมคะ อยากจะบอกว่ากำไรที่เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวจากการเรียนแค่วันเดียว เขาเพิ่ม สามแสน บาท ไม่ใช่เขาเพิ่มได้เดือนเดียวนะคะ เขาทำเพิ่มได้แบบนี้ตลอดไปจริงไหม เพราะเวลาที่เขารู้จิตวิทยาในการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจแล้ว เขาสามารถใช้เทคนิคนี้ในการขายได้ตลอดไป และเขายังเอ่ยเข้าไปสอนลูกน้องที่ร้านให้ขายแบบเดียวกับเขา ปรากฏลูกน้องก็ขายดีขึ้นมาด้วย ยังมีตัวอย่างอีกนะคะที่โค้ชประทับใจมากๆเลย มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นเจ้าของนิตยสาร ชื่อคุณกาญจนา เขาบอกว่าก่อนหน้าที่จะไปเรียนเจ้าแห่งการสื่อสาร นิตยสารของหนูขาดทุนมาปีกว่าเลยค่ะ แต่หลังจากเรียนกับโค้ชแล้ว กลับไปเดือนเดียวได้กำไรเดือนละหลายแสนบาทเลยค่ะ และหนูวางแผนโปรเจกต์ไว้ว่าจะทำยอดขายโฆษณาเดือนละล้านค่ะ ขอบคุณโค้ชมากๆนะคะ ว้าว เรียนวันเดียวกลับไปทำกำไรเดือนละหลายแสนบาทจากที่ขาดทุนมาโดยตลอด นี่แล้วนี่ตั้งเป้าจะทำกำไรเดือนละล้าน คิดดูสิคะ ลงทุนเรียนวันเดียว รู้จิตวิทยาเอาไปใช้พลิกธุรกิจเลยเห็นไหมคะนี่ นี่คุณผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยประทับใจมากเลยคนสำเร็จต้องเป็นแบบนี้นะคะ คุณบิวเนี่ยความจริงนะคะอยู่ที่กรุงเทพ แต่ว่าโอยอดใจทนรอเรียนที่กรุงเทพไม่ไหว เดินทางไปเรียนถึงเชียงใหม่ เขาบอกว่าเนี่ยผมเดินทางจากกรุงเทพมาเรียนคอร์สเจ้าแห่งการสื่อสารที่เชียงใหม่ คุ้มค่ามากๆครับ การจะทำให้คนรักเรา อยากซื้อของเรา อยากสนับสนุนเรา มันมีวิธีการที่ง่ายมาก สุดยอดจริงๆครับ ขอบพระคุณโค้ชมากๆๆเลยครับ เห็นไหมคะ แล้วก็นี่นะคะ มีอีกคนหนึ่ง เพิ่งเริ่มทำธุรกิจ แล้วก็พูดไม่เป็น ไม่รู้จะพูดกับลูกค้ายังไง ไม่รู้จะเอ่ยปากนำเสนอสินค้าตัวเองยังไง เขียนมาเล่าให้ฟัง สุดยอดครับโค้ช กลับจากหลักสูตรเจ้าแห่งการสื่อสาร โอ้โห ตื่นเต้นมาก กล้าพูดกับใครก็ได้ สุดยอดจริงๆ ไฟลุกทั้งตัวเลยครับ หลงรักโค้ชอย่างแรง อยากจะบอกว่าใครก็ตามนะคะ มีความใฝ่ฝัน ว่าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างรวดเร็ว แล้วรู้ตัวเองอะว่ายังไม่ค่อยมีความกล้าพูดกับคนแปลกหน้า ไม่ค่อยกล้าสื่อสารกับคนอื่น หรือว่าไม่กล้าขาย ทักษะการขายสำคัญมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะร่ำรวยคือคนที่จะต้องมีจิตวิทยาในการขายเก่งๆ โค้ชเพิ่งอ่านบทความของ ไบรอัน เทซี่มาเองอะ ไบรอัน เทซี่บอกเลยว่า จิตวิทยาในการสื่อสารในการพูดโน้มน้าวจูงใจในการขายสำคัญมากๆต่อความสำเร็จ เห็นไหมคะ ขนาดกูรูระดับโลกยังบอกเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ใครก็ตามที่ทำงานด้านการขาย งานด้านบริการ หรือแม้กระทั่งงานบริหาร ความจริงโค้ชอยากจะบอกว่าทุกอย่างคืองานขายหมด บางคนอาจจะฟังคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้ทำงานด้านการขาย ไม่จริงหรอกค่ะ คุณกำลังขายอยู่เหมือนกันนะคะ คุณขายไอเดีย คุณขายความรู้ความสามารถ คุณขายเวลา คุณขายบางอย่างที่คุณอยากจะให้คนอื่นเขาเห็นด้วยกับคุณน่ะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีจิตวิทยาในการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจเก่งๆเนี่ย คุณสามารถพูดอะไรไปคนอื่นคล้อยตามง่ายๆนี่ สุดยอดไหมคะ นำเสนออะไรไปคนเชื่อถือเราง่ายๆสุดยอดไหมคะ อยากจะได้อะไรให้ความร่วมมือเราง่ายๆสุดยอดไหมคะ หรือว่าอยากจะขายอะไรอยากซื้อกับเราทันทีเลยว้าวสุดยอดไหมคะแบบนี้ นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะหลักสูตรนี้ของโค้ชนี่ทรงพลังจริงๆเรียนแล้วกรี๊ดสนั่นทุกคนเอาบอกได้เลยเรื่องจริง เอาละค่ะสิ่งที่สำคัญนี่นะคะคือคุณต้องพาตัวเองมาเรียนค่ะ หลักสูตรเจ้าแห่งการสื่อสารเนี่ยหลายๆคนอยากจะให้โค้ช ออกหนังสือแต่มันออกได้ยังไงอะคะมันออกลำบากมากๆเลยเพราะว่าจิตวิทยาในการสื่อสารเนี่ยมันต้องใช้ทั้งวิธีการพูด รู้วิธีการใช้ภาษาใช้คำในการพูด รู้วิธีการใช้น้ำเสียงที่แตกต่างในการจูงใจเห็นไหมรู้วิธีการใช้ภาษากาย ถ้าเป็นหนังสือตัวหนังสือมันแห้งๆเนี่ยโค้ชจะสอนคุณได้ยังไงนะคะ ที่สำคัญเวลาคุณมาเรียนในหลักสูตรจริงเนี่ยคุณจะได้ทำเวิร์กช็อปเยอะแยะมากมาย แล้วสนุกมากๆเอาละค่ะเดี๋ยวโค้ชจะขอบอกโปรแกรมหลักสูตรเจ้าแห่งการสื่อสารไว้ให้เลยนะคะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกเมษายนนี้ที่ภูเก็ตนะคะแล้วสัปดาห์ถัดไปโค้ชจะไปสอนที่พัทยาวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคม หลังจากนั้นก็จะเดินสายไปสอนที่ขอนแก่นวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคม แล้วก็ลงใต้ไปสุราษฎร์ธานีอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนแล้วก็ของกรุงเทพจะเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมิถุนายน ยังมีที่บุรีรัมย์หาดใหญ่ระยองด้วยนะคะเดี๋ยวโค้ชจะขึ้นโปรแกรมเอาไว้ให้ ห้ามพลาดเด็ดขาด หากคุณทำงานด้านการขายไม่ว่าจะเป็นขายประกัน เอ็ม แอล เอ็ม เครือข่ายต่างๆขายสินค้าทั่วๆไปนะเป็น พี ซี ทำงานบริการทำงานบริหาร โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจหรือผู้จัดการฝ่ายขายผู้จัดการฝ่ายการตลาดกรุณาส่งทีมขายตัวเองมาเรียนกับโค้ชให้ได้เลย กลับไปมีจิตวิทยาในการขายเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทคุ้มค่ามากๆเลยนะคะเอาละค่ะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก แปด หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ทวนอีกครั้งนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก แปด หนึ่ง ห้า หก หนึ่งรีบจองนะคะที่นั่งมีจำกัดค่ะ และพบกันในงานสัมมนานะคะโชคดีทุกคนค่ะ